สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนนักลงทุนพูดคุยเกี่ยวกับดอกเบี้ยรัฐบาลสหรัฐนะครับ ในวันที่ 17 เดือนสิงหานี้หรือวันพุธนะครับ ก็ดอกเบี้ยพันธบัตร 2 ปี ได้ไปทำจุดสูงสุดระหว่างวันนะครับ ที่ประมาณ 3.35 ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับพันธบัตร 2 ปีสหรัฐก็เคยไปทำจุดสูงสุดที่ราว 3.5 โดยประมาณนะครับ รอบนี้ก็ไปแตะประมาณ 3.35 ซึ่งเรื่องนี้บอกอะไรเรานะครับ ก็ ในการ ผมตีความไว้อย่างนี้นะครับ ก็ตลาดกำลังบอกเฟดว่า ไม่ว่าคุณจะ hawkish หรือว่า dovish กล่าวคือไม่ว่าคุณจะเข้มงวดหรือว่าตั้งใจจะผ่อนคลาย หรือว่าจะเป็น data dependent independent หรือว่า จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ยังไงดอกเบี้ยที่ประมาณ 3.5 เนี่ยก็คือสิ่งที่ต้องไปนะครับทำไมถึงมองแบบนี้ สิ่งแรกเลยก็คือดอกเบี้ยพันธบัตร 10 ปีสหรัฐเนี่ยเคยไปแตะระดับ 3.5 มาแล้วนะครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่ามันตีความได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือพันธบัตร หมายถึงว่าอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยจะต้องไปแตะ 3.5 เพื่อกด อัตราเงินเฟ้อให้ลงมา 2 อัตราเงินเฟ้อ จะอยู่ระดับสูงไปอีกนาน ที่ระดับประมาณ 3% ถึง 3.5% นะครับ ก็ตีความได้ 2 แบบ และพันธบัตร 2 ปีที่ก่อนหน้านี้เคยไปในระหว่างปีนะครับ ไม่ใช่ในอาทิตย์นี้ เคยไปแตะที่ประมาณ 3.5 เช่นกัน ซึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพันธบัตร 2 ปีเนี่ยจะเทรดตาม policy rate หรือว่าเทรดตามนโยบายของเฟดเป็นหลักนะครับ ส่วนพันธบัตร 10 ปีเนี่ยก็จะเป็นการเทรดโดย ส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นอยู่กับ อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจ หรือว่าอัตราเงินเฟ้อประมาณนี้นะครับ ซึ่ง 10 ปีอย่างที่ได้กล่าวไปว่าเคยไปแตะ 3.5 2 ปีเคยไปแตะ 2.5 แล้วก็ในวันพุธนี้ 2 ปีไปแตะที่ประมาณ 3.35 ตลาดกำลังบอกเฟดว่าคุณจะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้ถึงระดับประมาณ 3.5 ในวัฏจักรรอบนี้ ซึ่งที่น่าสนใจก็คือตอนที่พันธบัตรได้ขึ้นไปทำจุดประมาณ 3.35 ในวันพุธนี้เนี่ย ผม แอบคิดนะครับว่ามันจะ break new high หรือเปล่า ซึ่งมันไม่เบรกนะครับ ก็ติดอยู่ที่ประมาณ 3.35 ซึ่งนั่นมันหมายถึงว่าตลาดได้บอกเฟดแล้วว่า คุณไม่สามารถ hawkish ไปมากกว่านี้ได้ หรือว่า dovish ไปมากกว่านี้ได้ ก็คือยังไง 3.5 ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องไป ไม่ว่าจะเป็น lower bound หรือ upper bound นะครับ กล่าวคือไม่ว่าจะเป็นระดับประมาณ 3.25 ถึง 3.5 หรือว่าจะเป็น 3.5 ถึง 3.75 แต่ก็คือต้องไปถึง 3.5 ซึ่งเรื่องนี้บอกอะไรเราหรือว่าเกี่ยวอะไรกับการลงทุนนะครับหนึ่งก็คือ เราอาจจะรู้แล้วนะครับว่า terminal rate คือเท่าไหร่ก็คือ 3.5 2 ถ้าเรา assume หรือว่ามีสมมติฐานที่ว่า 3.5 คือ terminal rate ตอนนี้พันธบัตร 2 ปีสหรัฐอยู่ที่ประมาณ 3.2 นะครับ ซึ่ง 3.2 ในขณะที่ 2 ปีเนี่ยได้ไปเทรดระดับ แนวต้านที่ 3.5 แล้วถึง 2 ครั้ง มันหมายถึงว่า พันธบัตรณปัจจุบันนะครับยิวณปัจจุบันอาจจะให้การ diversify ต่อ portfolio แก่นักลงทุนแล้ว อย่างที่นักลงทุนทุกท่านทราบนะครับ ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา การ diversify ไปที่ตลาดบอนด์นั้นไม่ได้ช่วยอะไรเกี่ยวกับ ลดความเสี่ยงของ portfolio หรือว่าลดความผันผวนนะครับ แถมยังมีกราฟิก หรือว่ายังมีสถิติต่างๆนะครับ ที่ ออกมาให้นักลงทุนเห็นบ่อยๆว่าตลาดบอนด์ในปีนี้นะครับ เป็นปีที่แย่สุด ในรอบ 100 ปีเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้ามันแย่ถึงขนาด 100 ปีแล้วปัจจุบันนี้ล่ะ มันเป็นโอกาสแล้วหรือยังนะครับ ซึ่งทุกวิกฤตก็มีโอกาสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่า ถ้าเรา assume ว่า 3.5 คือ terminal rate ปัจจุบัน yield ที่ 3.2 ผมถือว่าเป็นระดับ yield ที่สามารถถือเพื่อ diversify ได้ แถม duration ก็ยัง สั้นมากนะครับ 2 ปี convexity ค่อนข้างต่ำ ความผันผวนมีน้อย yield หน้าตั๋วเนี่ย 3.2 ซึ่งเราอาจจะไม่สามารถไปถือตั๋วตรงๆได้นะครับ ก็มี Product มาแนะนำก็ไม่ได้ค่าคอมหรือว่าเขาไม่ได้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ผมไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ถือใบอนุญาตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนกัน ก็มี Product หนึ่งนะครับของ BlackRock ก็ชื่อ ticker ว่า SHY นะครับ เป็น Product Short Term Treasury Bond นะครับ หรือว่าเป็นพันธบัตรรัฐบาลอายุสั้น รุ่น 1-3 ปีนะครับ เป็นเฉลี่ยแล้วก็จะเหลือ 2 ปี ตอนนี้เนี่ย yield หน้า Product นะครับ ณ วันที่ 18 สิงหาคมนะครับ yield หน้า Product อยู่ที่ 3.23% อายุเฉลี่ยของบอนด์ใน Product นี้นะครับ อยู่ที่ 1.89 ปี ซึ่ง แล้วก็ อัตราความน่าเชื่อถือหรือว่า Credit Rating เนี่ยก็จะเป็น Triple A นะครับ 3A ซึ่งก็เป็นรัฐบาลก็เป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐล้วนๆนะครับ ก็ผมไม่คิดว่าจะมีปัญหาเรื่อง Credit Default อะไร แล้วก็ ยิวที่ระดับนี้ผมเชื่อว่ามันสามารถ เป็น cushion หรือว่าเป็นการ diversify ที่เพียงพอแก่การเข้าไปถือสินทรัพย์ ประเภทนี้นะครับ แล้วก็ Product ตัวนี้นะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับ ถือเป็นการ diversify แล้วก็เป็นการหา income อีกด้านหนึ่งนะครับ แต่ก็อาจจะมีความเสี่ยงในส่วนของค่าเงินใช่ไหมครับ ก็ ถ้ายังไง เพื่อนๆชอบก็ คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่ามีความคิดเห็นใดๆก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ